สวัสดีครับพี่น้องพร้อมเฮาเลาะเล่นกินคือเอาผมมื้อนี้คือเก่านะครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดตะไลเอฟเฟกต์นะครับ พี่น้อง ก็โอ้ยนะครับ ผมก็ติดเอฟเฟกต์ไปก็คือว่ามันมันจะไปได้นะครับ พี่น้อง แต่ว่าก็ จักเด่นไปไสไปไสเนี่ยแต่ว่าแสงแตกอยู่ช่วงกลางทางคือหลุดออกเบิดเลยนะครับ ก็บ่มีแสงติดไปนำนะครับ แล้วก็อีกข้อผิดพลาดนะครับ ผมไปจุดหยดน้ำก่อนนะครับ พี่น้อง จนมันสุผมนึกว่ามันจะอยู่ดนนะครับ เพราะว่าผมกะเฉลี่ยว่าตะไลผมนี่มันมันจะขึ้นประมาณยี่สิบกว่าวินะครับ ไปกลับเนาะพี่น้องบ่เกินสามสิบนะครับก็เสียมันพอดีหย่อยลงมากะเกือบกลางกะจังเบิด มันบ่แม่นคือคิดนะครับ พี่น้อง แต่ว่า ผมมาติดหม่องจับ มันจะโยกออกโยกเข้านะครับผมบั้งไฟมันบ่ได้ไปแห้งแต่ว่าก็อยากโยนเพราะว่ามันสุใส่มือนะครับ นี่พี่น้องครับ นี่ครับนี่ โอ้ใหม่นะครับ พี่น้องโพกนะครับ นักรบย่อมมีบาดแผลครับผม ผมเคยอยู่ที่แรกผมว่าจะติดใส่ทั้งขางมันจังซี่นะครับ พี่น้องให้มันหมุนแล้วก็เป็นเกลียวงามๆเนาะผมพยานมันบ่แน่นหนาถาวรนะครับยานมันหลุดก็เลยมาแปะใส่นี่เอากาวติดนำนะครับ พี่น้องแล้วก็ มันก็บ่เป็นคือคิดนะครับ พี่น้องเฮาก็กะบ่ได้พอดีนะครับแสงสีก็จักแตกออกใส่แต่กลางทางเป็นดาวตกมั่วกันไปเบิดนะครับ มันหลายอย่างนะครับ พี่น้องฉะนั้นแล้วนะครับ มือนี้ผมจะมาเฮ็ดตะไลเอฟเฟกต์หยดน้ำนะครับ แก้มือนะครับ พี่น้อง แต่ว่า ผมได้มามือนี้เป็นตัวยาวนะครับนี่ ยาวประมาณสิบห้าเซนบ่ได้นี่พี่น้องนี่นะครับ ผมจะติดทั้งค้างบานนี่ครับ พี่น้องนี่ ผมจะติดอันเดียวนะครับลองเบิ่งก่อนเพราะว่าอันเดียวนี่ก็โอ้แสงมันหุงแห้งแล้วนะครับ พี่น้องแสงนี่บ่ต้องพูดถึงนะครับ แบบ หุงทีบโลดแบบบังที่ผมเฮ็ดไปก่อนนะครับ เพราะว่าหยดน้ำม่วนมันจะหยด หย่อยแบบวืดวืดวืดเป็นแสงใสๆนะครับบั้งไฟก็เดินทางกะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเป็นตะไลเต็มสูตรนี่คือสูตรของผมนี่คือเต็มเลยนะครับ นี่คือสูตรตายโตแล้วนะครับ พี่น้อง คือ เอฟ ซี บางท่านก็ถามว่าห้องบ่สังกะสีนิ้วนึงนี่ต้องห้องนะครับถ้าบ่ห้องไปบ่รอดนะครับบ่ห้องนอกก็ต้องห้องในนะครับ แต่ถ่ายดีที่สุดคือห้องในนะครับแล้วก็เป็นแผ่นเรียบของตาหัวงัวคันไถนะครับ พี่น้อง สังกะสีแผ่นเรียบตาหัววัวคันไถนะครับพี่น้องให้ไปหาซื้อนะครับถ้าบ่มีก็ลองเอาแผ่นเรียบอย่างอื่นก็พอได้นะครับแต่ว่าหัวงัวคันไถเนี่ยมันจะเป็นสังกะสีที่เหนียวนะครับพี่น้องที่แนะนำเนาะ มันก็จะยืดนะครับแม่แรงของผมก็คือยี่สิบตันตายโตแล้วนะครับตอนนี้ ก็คืออัดทอนิ้วผมใส่ยี่สิบตันเลยนะครับอัดแล้วก็ เถือดผมจะใส่อยู่ข้างละสองเส้นเครื่องหรือสามเส้นก็ได้นะครับที่ เอฟ ซี มันถามมานะครับ นี่นะครับมื้อนี้ก็จะมาติดเอฟเฟกต์ให้เบิ่งนะครับพี่น้องมันจะเป็นเครื่องคืดบอแต่ว่าบังแรกที่เฮ็ดไปนะมันมันอยากพลาดนะครับก็คือ ได้บาดแผลนำนะครับพี่น้องที่จริงอัน ถ้าผมจุดให้มันเหลือใส่มันเหลือประมาณจัก นิ้วหนึ่งนี่ก็ปล่อยไปเลยนะครับบั้งไฟก็น่าจะไปสู่อยู่กลางงามๆเลยนะครับ แต่มื้อนี้ก็สิจุดแล้วก็จุดพร้อมกันเลยนะครับนี่ใส่ซ้ำนี่ อาจจะหอดดินนะครับเพราะว่ายาวนะครับสิได้เห็นแสงแบบงามนะครับถ้าบ่หลุดจากบั้งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้เฮาก็จังไปลองเบิ่งนำกันว่าผมจะเอาอยู่บ่มื้อนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับก็มีตะไลนะครับขนาดนิ้วหนึ่ง ความยาวยี่สิบห้าเซนนะครับสังกะสีรองในตาหูคันไถนะครับแล้วก็ รองนอกเป็นแผ่นเรียบของสันไทย ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลนะครับหู้หกมิลลงโตนะครับทอนิ้วหนึ่งเนาะมือสูตรซุกนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีหยดน้ำนะครับเป็นแสงสีหยดน้ำนะครับนี่ แล้วก็มีลวดน้อยๆพี่น้องนี่ลวดจะมามัดนะครับนี่ ลวดมามัดกับกาวห่อนกับเต็บกับกรรไกรนะครับ อันดับแรกนะครับพี่น้องเขาก็จะใส่เลยนะครับนี่ จะลองเอาลวดหน่อยๆนี่มัดเบิ่งนี่จะอยู่บ่นะครับ ผมจะกาประมาณครึ่งหนึ่ง บ่ย่านยังครับย่านแต่หลุดผมก็ได้สวรรค์นะครับพี่น้องจอกงนะครับ จอน้อยๆนะครับ เดี๋ยวจะลองทักลวดมันก่อน เฮาก็ติดมัดเลยครับพี่น้องบ่ต้องไปรายเรื่องกับมัน แล้วพี่น้องเลย ย่านนี่ไปรบกวนสร้างนั่นอีกอยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับ ยิงติ่งพี่น้องนี่ แค่นี้นะครับนี่ บ่น่าเฮ็ดให้บั้งไฟเสียส่วนนะครับเพราะว่าติดกลางกงอยู่ คันมันติดสองอันแห่งสิหุ่งแฮงนะครับพี่น้อง ผมก็จับข้างนี้นะครับลงจังสี่ ไปจังสี่นะครับเดี๋ยวไปชมว่ามันจะเป็นยังไงครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็หายมือหายยังก็พร้อมเลยนะครับ อัดใส่ไปเลยนะครับ โอเคครับผมไปลุ้นนำกันมองจุดพี่น้องนี่ เอาละครับพี่น้องมารบกวนลานสร้างเพิ่นละครับมื้อนี้
นี่เรียกจูไทย
สิให้จานม่อนจูดมือใหม่ฮัดครับ
ครับ ครับ ขาบซิกเลย
ใส่ไฟมาปะเฮา เดี๋ยวพี่น้องปล่อยหลังบ้านครับผมมื้อนี้ก็ จานจานเอาไฟมานะจาน เดี๋ยวพี่น้องโอ้เดือนนี่ครับบ่แม่นหลอดไฟเด้หั่น หลอดแดนสามมาส้มแม่หลอดแดนสาม นี่ครับพี่น้องเดือนนะครับ โอ้เดือนงามเดือนงาม นะ ผมก็จะจุดนี่นะครับให้มันไปทั้งธงธงนี่โอ้ว่าเป็นพันไรครับหลังบ้านนะครับ ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมาแล้ว นี่ครับจานม่อนครับมือผ้าเข้าที่เพิ่นเพิ่นทายครับมื้อนี้
ครับผมครับสวัสดีครับผม ม่อนเมืองม่วงครับคือเก่า
นี่คือเก่ามาทาน
มาทานเลยครับ
อู้หลอดแดนสามครับมื้อนี้เหิงๆเพิ่นสิออกโลกมาได้หลอดแดนสามครับสร้างอ้อย
มารอสาว มวย
มาพาวงเขาเพิ่นครับพี่น้องมื้อนี้
อ้อยทางหลวง
ทางหลวง
ไว้
อ้อยทาง
เป็นไดคือได้อ้อยทางหลวงสายยาวไหม
โอ้ยลมเดือนละเทื่อครับ
ไอ้มาทาน โอ้เพิ่นไปเอาใส่น้าไฟได้หรอว่าไฟเขาด่าเว้ย เฮ้ยมาแล้วไฟมาแล้วเว้ย
บ่บ่มีมีขีดพี่เพราะว่าจริงๆ
นี่ครับ ฮะ
บ่มีมีขีด
หลอดเดินมาดิ
อ้อย
บ่มีอีหลีนี่
ขีบฐานมาเลยก็ได้นะ
โอ้
นี่ครับจานเพิ่นกำลังวิเคราะห์ครับตอนนี้เป็นไงจาน
บ่เขากับเขา
พวกเขาเขา นี่ครับพี่น้องเป็น
อันมือสุดใดนี่
มือมือสูตรขัวขัวซุกครับพี่น้องตัวนี้อัดซิบสาครับตัวนี้
เอา เอาไม้หาได้งานเปิดแก๊สใช้ข้าวเดียว ไม่ตะเกียบได้
ตูบบ่มีบ่ตูบตูบ
เออถูกเลยตัว
นี่รอทูบอยู่นี่นี่มองพระแพร่นี่
นี่ครับพี่น้องเฮากำลังหาไฟครับมันเป็นสไตล์ของเฮาครับ กันไปจูดอยู่พุ่นก็เลื่อมห่าง <laughs> ว่าสิ
ธรรมดาครับ
ว่าสิไปตะเว้นก็ได้จูดเบิ่งควนมันครับบอกไฟหางบ่ได้เบิ่งฮอดลง
มันเป็นมันเป็น character ครับแต่
ทีมงานสมสุขสมอยากเอาแต่ยามสิไป
เอา เอาส้นอีเกิ่งเนี่ยบ่
ได้เฮาเคยเฮ็ดได้อยู่
ห่วยเดี๋ยวอยู่เฮือนมีอยู่เด้
ยังอ่ะ
เฮ็ดให้เบิ่งก็ได้สิพาไปพุ่น
อืม
ส้มจันทร์
ข้าพดมกาวบ่
บ่แม่นส้มจันทร์วลินเด้อครับส้มจันทร์วลินมันไกลโพด
โอ้ยผู้เบิ่งกับตาเปียกเพิ่นน่ะละทาเบิ่งอยู่นี่
เป็นยังไงครับคือตาเปียก
เหงานอนแล้วครับบ่บ่บ่อันไฟก็ยังบ่ทันได้อยู่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยไฟมาแล้วไฟมาแล้วเบิ่งว่า
ฮะ
เบิ่งผู้เส้นไฟมาเนี่ยนะเบิ่งเลยจับผิดกลางมันตึงนี่นี่
นี่บ่ อ๋อ
ไฟ
ไฟก็มีผู้เชิญ
ผางน้ำผางน้ำจ้า
ยังไปอีก
กำลังตีเล็กเลย
ไปของไหน
เออนี่นะวี่ไปพี่น้อง
เดี๋ยวยืนที่ผมจะ
ล่มล่มเอาสูล่มพุ่น
เอามาสูงลงนะผู้สอน
ไปหุ่นไปหาบุ๋งเลยจ้ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวล่ะ
เห็นอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไฟเพิ่นนะเออ เอานะครับผม จัก
ครับพี่น้องไปแล้วครับ
โอ้
ไปแล้วครับ
โอ้ย ดันดีเลย โอ้ครูสอนใจเหงาเลย
ไม่แรงใหม่เศร้าตัด
โอ้ดันดีเหมือนครูสอน
หอดดินหอดดินดาวตกลงมาแล้วครับดาวตกลงมาแล้วครับยศน้ำมาแล้วครับ
โอ้
ว้าว มาทานเตรียมหัวผอมน้อยหนึ่ง
ทำลายล้างมัน
ทำลายหลัง
โอ้
โอ้หลอดถึงกับยืนงง
ฝุ่นครับฝุ่นฝุ่นบ่ทันลงนะครับฝุ่นฝุ่นฝุ่น
โอ้โหยังยังอยู่อีก
แมนฝุ่นฝุ่นยังไงเอาแม่ มาทาน